คำเตือน คลิปนี้ใช้สอง faithful ก็จะมี สามสิบสองคูณสามสิบสอง และ หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่น่ารักของผมทุกคนเลยนะครับ ผมทามนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว Resource Pack Faithful นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ Faithful ธรรมดานะครับ มันคือ Faithful หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ ซึ่ง Faithful ตัวนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่เปลี่ยนหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันสวยนะครับนะ มีความคมชัดระดับประการนะครับ ประการไม่ใช่ประการ ประการเลยนะครับผมมันสวยมากเลยนะครับนะ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะมี texture เป็นของตัวเองนะครับผม เช่น เอ๊ะโทเทม กล้องส่องทางไกล spy glass เนี่ยดูไฟ เห็นไหม เห็นไหมมีความสวย ไป ไปดินอน นอน นอน ไปดิ เห็นไหมน่ะนอนเนี่ย นอนไม่เปลี่ยนนะครับผมนะ นี่ครับ กล้องส่องทางไกลนี่มาแล้วนะครับผมนะ ซึ่ง อืม มันก็สวยนะครับนะ คือไปโหลดมานะครับ ไว้วิธีโหลดค่อยทีหลังนะครับผม บอกเลยวิธีโหลดค่อย ค่อยทำนะครับ วิธีโหลดนะ ไว้ค่อยสอน เออ ไว้ค่อยสอนโหลดอาทิตย์หน้าเนาะ รอก่อนเนาะ นี่คือเฮเบลนะครับผม อะไรนะ
วันนี้กินข้าวกับอะไร
ฮะ
กินข้าวกับอะไร
เดี๋ยวก่อนนะ โอเคครับ เมื่อกี้นะถามว่ากินข้าวกับอะไรเนาะ ก็ไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับ นี่คือบล็อกฟาร์มข้าวนะครับ นี่นี่ purple block นี่เออ เห็นเปล่าเห็นไหมสวยใช่ไหมเออ เห็นเปล่าสวยนะครับ สวยสวยสวยจริง สวยจริง อาจจะแหลกหน่อยนะครับ อาจจะแหลกหน่อยนะนี่คือเตียงนะครับ ดู มันเหมือนคนวาดเลยว่ะแบบนี้ แต่สวยนะครับผมนะ มันเป็นของเล่นดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบใช้ texture นี้นะ มาดู Ender Pearl กับ Eye of Ender นะครับ นี่ อืมปลาลงน้ำได้ด้วย นี่คือ Eye of Ender เอ่อ ดาวแบบนี้มีด้วยเหรอวะแสดงว่า texture bug แน่ๆเลยว่ะ ใช่ใช่ใช่ texture น่าจะบั๊กอืม Eye of Ender เนี่ยมีความสวยงาม อืมเฮ้ยกดสควิตกดสควิตเลิก เฮ้ยน้องไม่ตายหรอกครับ น้องเขาฉลาดเนาะเป็นเป็นอักสล็อตที่แบบอืม ความคิดของน้องนี่ดีมากเลยนะ คือหลายคนอาจจะถามนะว่าเฮ้ย เล่น Minecraft คอมหรือเปล่า ผมเล่นครับ แต่ผมไม่ได้ลงคลิป เพราะอะไร ลงไม่ได้ มันได้สิบนาทีเองอะให้ลงทำไมอะฮะ ลงไปก็คนก็ไม่ดูกด dislike กันเยอะกดไลค์อีกนะ เพราะอะไร ดูไม่ได้ดูไม่ได้คลิปมันไม่ดี เอ้าโลมา เฮ้โลมาหวัดดี ซึ่งตัวเกมที่ผมเล่นอยู่นะครับก็จะเป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ด เนาะ ตัวเบต้ามา นี่ เดี๋ยวพาไปดู Nether เลย คือเป็นการอวดนะครับผมนะ resource pack นี้ คือมาอวดนั่นแหละนะ แล้วก็สอนวิธีลงด้วยนะครับผมนะ ก็วิธีลงเนี่ยก็เดี๋ยวสอนเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวมารีวิวให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะสอนไปในคลิปเดียวกันเลยนะครับ อืม ดูไฟวิญญาณ เห็นไหมสวยนะครับ และอีกอย่างที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผม หลายคนนะ หลายคน บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ บางคนก็รู้แล้ว บางคนก็รู้มาตั้งแต่สมัย Minecraft Bedrock มาแรกๆอ่ะ นะใครเกิดทัน เออเกิดทันก็หลบไปดิไอ้แก๊สไอ้ปากกาโฮไอ้โฮหลบไปหลบไปอยากโดนธนูเหรอฮะ ฮะอยากโดนเหรอฮะไอ้โฮไอ้โฮไอ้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 เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ baby ไอ้ baby ไอ้ baby monster นะครับให้เรากดย่อ เราสามารถวางบล็อกบนอากาศได้นะครับ คือมันได้เฉพาะ Bedrock นะ Java มันทำไม่ได้นะครับผม Java ทำไม่ได้นะครับผมทำได้แต่ Bedrock เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้ามานั่งต่อทางแบบอืมคนปัจจุบัน คนปัจจุบันอาจจะไม่ใช้นะครับนะ แต่ถ้ายังมีคนใช้อยู่มันก็ดีนะครับ เพราะมัน เพราะแบบเก่าเนี่ยมันจะเสียเวลากว่านะครับ มานั่งต่อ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 แบบเนี้ยเสียเวลา แบบเนี้ยง่ายกว่าเยอะเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยง่ายกว่าเยอะนะถึงมันจะช้าไปนะครับ แต่ถ้าคุณทำได้คุณจะติดใจ มาเข้าเรื่องเริ่มจะนอกเรื่องแล้วเนี่ย บางอันเนี่ยมันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ไปซื้อ Resource Pack Faithful เอาแล้วกันเนาะ บางอันก็ไม่เปลี่ยนนะ อืม ดู bedrock นะครับ นี่ bedrock ซึ่งผมเจอมาคนนึงเนี่ย เขาก็ใช้ตัวเดียวกับที่ผมมารีวิวในวันที่นี่แหละครับ นะมันก็เป็นคน อยู่ใน Facebook กลุ่ม เอฟ ซี Tackle นั่นแหละนะ ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ เขาเป็นคนที่เล่น Minecraft เก่งอยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนเป็นคนแบบเป็นแอดมินอะเออ เขาเป็นแอดมินของกลุ่มเรานะครับผม เป็นแอดมินนะครับ หรือผู้ดูแลนั่นแหละนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เขาเนี่ย เขาโพสต์ Minecraft ด้วยนะครับผมนะ เขาโพสต์ Minecraft ด้วยอะไรด้วยนะครับ นี่ดูรออนี่รออสวยไหมสวยนะครับผมนี่ ความคมชัดนะครับผมนะ ซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะอิจฉานะครับ ไม่ต้องอิจฉาครับ วันนี้ผมสอนโหลดแน่ นะเฮ้ย นี่นี่เออโยน fireball ไม่ได้อีก มา โอ้ คูบคูบหวัดดีคูบคูบสกูบี้คูบหวัดดีคูบนี่นี่ อยากโดน ดาบมหาตา เอ่อโคตรมหาลัยที่แบบ ซึ่งไปเรียนมหาลัย ผมยังไม่ถึงมหาลัย ผมเพิ่งอยู่ปประถมเอง จะพูดอนุบาล จะพูดอนุบาล เฮ้ย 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 ดีว่ะ ดีว่ะ drop gunpowder เลย คือความรู้ใหม่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ บางคนอาจจะคิดว่า ghast เนี่ยมัน drop แค่ ghast tear นะครับผมนะ หรือว่าน้ำตา ghast นั่นแหละนะ ความจริงมันก็ drop gunpowder ด้วยแหละ มันเป็นตัวขี้ร้องไห้อะ ร้องไห้ทั้งวันอะร้องไห้ทั้งวันก็ไม่หยุดอะ ยกเว้นจะไปฆ่ามันนะนะ เป็นไอตัวร้องไห้ขี้โมโหมั้ง ร้องไห้แล้วก็ขี้โมโห สรุปมันจะร้องไห้หรือมันจะโมโห เริ่มจะนอกเรื่องแล้วเนี่ยเออ มาดูถังดีกว่านะครับผมนี่ถัง ถังลาวา ถังนม ถังน้ำ ถังอะไรพวกนี้นะ ถังปลา ถ้าผมอยากเกลือ จะไม่ว่าผมจริงๆใช่ไหม ก็ อืม วางลาวาบนกะ รำคาญเนี่ยรำคาญ แก๊ส แก๊สมันทนไฟนะครับ เฮ้ย สไตเดอร์ มาได้ไง สไตเดอร์ ขอเคลียร์กับแก๊สบ้านี่ก่อน เออ เดี๋ยวเราไปดูวิธีโหลดเลยนะครับผมนะ อ๋อ ผมลืมพาไปดู The End เลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดู The End ก่อนนะครับ ถ้าใครโหลดมาแล้วเนี่ยสำรวจได้เลยนะครับว่าของที่นั่นนะมีอะไรมั่งนะ อ่า End Portal อยู่ไหน เดี๋ยว search หาเอาก็ได้ End End โอเค เอา End Portal มา โอเค โอเค ถ้าใครดูแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ตามเนี่ย ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ที่สุดท้ายนะ นี่ แค่นี้ก็สวยแล้ว อ่ะ ลงไปเลย โอเค นี่ครับ ดู Enderman Enderman นี่ก็มีความคมชัดมากนะครับ แล้วมึงคำรามทำไมฮะ ไอ Enderman นี่ดูหลอด ดูหลอด ดูหลอด อี เอ็กซ์ พี กับหลอด นี่ดูมังกร ดูมังกร มังกรอาจจะไม่สังเกตนะ ตัวมันดำ โอเค เดี๋ยวผมทับ Q S E เลยนะ โอเค โอเค ทับ locate biome นะครับ ทับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับเลยนะ อ้อ ขอไข่มังกรไปด้วย ขี้ห่วง ไข่มังกรมันน่ารัก อ่ะ โอเค อ่ะ ได้แล้วครับ ไข่มังกร กลับเลย พื้นหลังตรงนี้ก็เปลี่ยนนะ ไอ้ ไอ้ที่สามสองรีซอส เพราะว่ามันเป็นแค่แพ็กผสมนะ เดี๋ยวเราไปสอนโหลดเลยนะครับผมเพื่อการไปจับเวลาเดี๋ยวนะ โอเคครับ เรามาอยู่ในหน้าจอหลักแล้วนะครับนะ ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ อืมกินเวลามาประมาณนึงแล้วนะเนี่ย ความจริงผมก็ต้องสอนโหลดก่อนแล้วดิ ให้เรากดไปที่บวกนะครับผมนะ ให้เรากดไปที่ texture pack dot com นะครับ อ่ะ พิมพ์ตามนี้เลยนะ กดไปที่เว็บแรกเลยนะครับ เสื้อเขียวนะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กด search ดำแถบดำนะ ไม่ใช่กด search ตรงนี้นะ ไม่ใช่ texture file texture pack finder finder นะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยให้เรา search นะครับ search โอเค เข้า Google แทนก็ได้ Google Google Chrome น่าจะไม่ตอบสนองนะ ให้พิมพ์ texture pack dot com แบบนี้เลยนะครับ อาจจะมีอะไรนิดหน่อยนะครับผม โอเค ให้กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ นะ ไปที่ texture เลยนะครับ แล้วก็กดอันนี้เลยนะครับ แถบฟ้าๆเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ใต้ตรงเนี้ย อ่ะ ตรงเนี้ย อ๋อ ไม่ได้สปอนเซอร์ไลน์แมนนะครับ เนี่ย โฆษณามันขึ้นมาเอง นะครับนะ หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผม search ตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ แล้วก็ search ไปว่า com ก่อนนะครับ มันก็จะได้คำว่า com นะครับ ให้เรากดไปอันที่สองนะฮะ เราปิดหน้านี้ไปนะ มันเป็นโฆษณาเล็กๆน้อยๆ ให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ ให้เรากดไปที่แถบตรงนี้นะครับ นะ ที่มีแบบว่า Minecraft พี อี Bedrock Edition Download Link นะครับผม ก็กดไปที่ Compan หกสิบสี่ เอ็ม ซี พี อี เลยนะครับ อ่ะ เข้าไปนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับนะ ต้องสังเกตตรงนี้นะครับ ว่ามันมี Bedrock หรือเปล่านะ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับนะ พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ให้กดไปที่รายละเอียดเลยนะครับ โอเค ก็รอมันโหลดเสร็จนะครับ นี่ เหลือแปดวิ สี่ สอง หนึ่งนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เปิดนะครับ นะ แล้วก็เปิดไปที่ อี เอส File Explorer นะครับนะ หรือว่าเราจะออกไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ อี เอส File Explorer ซึ่งมันจะมันไม่สามารถหาได้ตาม Play Store แล้วนะครับ ต้องไปหาเว็บ ต้องไปหาคนใน YouTube สอนโหลดเอาเนาะ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับนะ ให้ลบไปสักอันนึงนะครับ โอเค แล้วก็กดไปเลยนะครับผมนะ คือถ้าใครกดเสมอแล้วเนี่ย มันก็จะเด้งเข้า Minecraft ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ได้กดเนี่ย ให้เราเลื่อนไปจนถึง Minecraft เลยนะครับ ก็กดถึง Minecraft เลยนะ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่มักง่ายที่สุดแล้วแหละครับ มันเป็นวิธี ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผมนะ ว่ามัน เอ๊ะ มันจะได้หรือเปล่าวะ มันจะได้หรือเปล่าวะนะ มันสุ่มเอานะครับผม นะ อ๋อ texture นี้นะครับผมนะ ที่ผมสอนโหลดมาเนี่ย มันเป็นช่อง Fun เอ็กซ์ ดี นะครับผมนะ ช่อง Fun เอ็กซ์ ดี ซึ่งเป็นช่องเกี่ยวกับ Minecraft เนาะ เอาชีวิตรอดพวกนี้นะครับ Fun เอ็กซ์ ดี ใครเคยดู เคยดู ใครเคยดู เม้น แล้วก็มันก็จะมี Import Starlet นะครับผมนะ และข้างบนเนี่ย มันก็จะเขียนอีกว่า Schoolit นะครับผม นะ Import Starlet มันไม่ใช้ขนาดนี้หรอกครับ ที่ fail เนี่ย เพราะว่าผมมีแล้วนะ นี่พอเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็กดไปที่ Global Resource Pack นะครับ อ๋อ ผมบวกกับ faithful เฉยๆเนาะ พอเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากดไปที่ My Pack นะครับผม ให้เรา เออ เออผมเลื่อนหา faithful ของตัวเองเฉยๆนะครับ มันก็จะอยู่ที่ My Pack นะ ให้เรากดอันนี้ไปนะครับ แล้วก็กดไปที่ Activate อะไรตกวะ อ๋อเขาจัดบ้านกันแล้วนั่นของมันตกเนาะ แล้วก็กดไปที่ activate เลยนะครับผม นะ แล้วก็กดออกจาก setting นะครับผม นะ มันก็เป็น texture อันเดิมนั่นแหละนะ พอเสร็จแล้วเนี่ย นะ แล้วก็กดออก อ่ะ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เรากดออกนะครับ นะ คือตอนเราเข้าเกมมาเนี่ย หรือว่ามันเด้งเข้าเกมนะครับ ให้เรากดไปที่ setting กดไปที่ global resource pack กดไปที่บวกนะครับนะ ให้เราเลือกสักอันหนึ่งนะครับ แต่ผมใช้ สอง อันเนาะ faithful กับ complain หกสิบสี่ นะ แล้วก็กด activate ไปเลยนะครับ เราก็จะได้ตัว สอง ตัวอันนี้มานะครับนะ คือเราจะลบจะอะไรก็ตามใจท่านผู้ชมนะครับผม พอเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดออกจาก setting มันก็จะเป็นประมาณหน้านี้นะครับผม อ่ะ พอเสร็จแล้วนะฮะ ให้เราลองไปดูโลกของเราดูนะครับ นะ ก็ไปดูโลกนะครับผม ผมใช้เป็นโลกเดิมแล้วกันเนาะ นี่เป็นให้เราเข้าเกมนะครับ ไปลองดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผมโลกที่เราเนี่ย texture ที่เราโหลดมาเนี่ย คือผมไม่ได้เสียดายเงินที่ผมที่แม่ผมได้ซื้อมาหรอกนะ ผมก็เห็นใจแม่เขานะครับ แม่ผมนะ ผมก็เลยอ่ะ จะอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็ใช้ทั้งสองตัวนะคะไหนๆก็ซื้อมาแล้ว แล้วก็เออ ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ไม่ใช่ตัวเดียว ใช้สองตัวเลยเพราะอะไรไอตัว faithful เนี่ย มัน อืม ไอตัว faithful หกสี่เนี่ย มันไม่เปลี่ยนหมดเลยนะครับผม ซึ่งผมก็เลยใช้ทั้งสองอันเลยนะครับนะอ่ะดู creeper นะครับ ลืมให้ดูเลย ลืมให้ดู creeper เลยตัวเอกของเรานะครับ ที่ชอบมาบ้านบึ้มใครหลายๆคนเลยใช่ไหมล่ะอ่าเออใช่ มันเป็นของ faithful มันไม่ใช่ของ compen โอ้ย เอา trident อะไรเนี่ย ใครมันปา trident เนี่ย ไอตัวนู่นไง เดี๋ยว ผมใช้ธนูในน้ำไม่ได้ แกบังอาจมาฆ่าอักสล็อตของข้างั้นเหรอ โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้เนาะ อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ผู้ผู้ชมนะครับนะ มีความดูดีมีออร่านะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะดูคลิปเพิ่มเนี่ย ก็กดเข้าไปที่ช่องของผมได้เลยนะครับ เพราะมันมีคลิป Minecraft เอาชีวิตรอดอยู่เนาะ ก็วันนี้นะครับ ก็ถึงเวลาสมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอกลับปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าและอาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ บายบาย เย้